ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3698 3699 บทที่ 3698 ขณะที่เฟยเข่อซินเช็คอินเข้าพักในห้อง Presidential Suite ของบักกิ้งแฮมพาเลซ เย่เฉินก็ได้ร่วมกับซ่งหวั่นถิงและเฉินเจ๋อข่ายยืนยันรายละเอียดการติดตามผลการประมูล สิ่งที่เย่เฉินให้ความสำคัญมากที่สุดในตอนนี้คือปัญหาการรักษาความปลอดภัยของบักกิ้งแฮมพาเลซเมื่อเวลานั้นมาถึงท้ายที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับยาเม็ดฟื้นฟูที่มีมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐความเย้ายวนใจของมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนที่พยายามระดมสมองเพื่อมันอย่างลับๆ และเมื่อถึงเวลาที่เหล่าสุดยอดมหาเศรษฐีเกือบทั้งหมดมาที่นี่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ยิ่งต้องมั่นใจในความปลอดภัยส่วนบุคคลของบรรดาสุดยอดมหาเศรษฐีเหล่านี้ มิเช่นนั้นหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ต่อไปจะยังมีใครกล้าเข้าร่วมงานประมูลอีกดังนั้นเย่เฉินจึงกำหนดให้บักกิ้งแฮมพาเลซทำการอัปเกรดระบบรักษาความปลอดภัยให้เสร็จสิ้นภายใน 15 วันข้างหน้า ในเวลาเดียวกันว่านโพจินได้รับแจ้งว่าก่อนการประมูลเริ่ม ให้จัดการส่งยอดฝีมือจากวังว่านหลงเข้ามาจำนวนมาก เพื่อรับรองความปลอดภัยของบักกิ้งแฮมพาเลซอย่างเข้มงวด แม้ว่าเฉินเจ๋อข่ายจะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักแต่เขายังคงยืนยันกับเย่เฉินด้วยความมั่นใจว่านายน้อยโปรดวางใจฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดขึ้นในงานประมูล เย่เฉินพยักหน้าเบาๆก่อนจะเปิดปากพูดปีนี้เราพยายามเริ่มต้นให้ดีก่อนฉันสั่งตงเซี่ยให้เริ่มสร้างศูนย์ประมูลแห่งใหม่แล้ว รอหลังจากที่ศูนย์ประมูลแล้วเสร็จก็จะมีสถานที่เฉพาะสำหรับจัดการประมูลหุยชุนถัง ว่าแล้วเย่เฉินก็พูดกับซ่งหวั่นถิงอีกครั้ง หวั่นถิงถึงเวลานั้นศูนย์ประมูลจะสงวนส่วนแบ่งการลงทุนไว้ให้กับกลุ่มซ่ง 20% ในอนาคตสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ร่วมกันสร้างโดยครอบครัวเย่และครอบครัวซ่ง การประมูลยาเม็ดฟื้นฟูของเราจะยังคงดำเนินต่อไป และศูนย์ประมูลแห่งนี้นอกจากใช้จัดงานประมูลยาเม็ดฟื้นฟูแล้วเวลาอื่นๆจีชิ่งถังสามารถใช้ได้ตามสบายเหมือนกับเป็นบ้านของคุณเอง ซ่งหวั่นถิงทั้งประหลาดใจทั้งยินดี ขณะเดียวกันเธอก็พูดอย่างประหม่าว่า อาจารย์เย่การประมูลครั้งนี้สามารถสร้างอิทธิพลมหาศาลต่อชนชั้นสูง ซึ่งทั้งหมดล้วนพึ่งพายาเม็ดฟื้นฟูของคุณ จีชิ่งถังสามารถออกมาเป็นประธานการประมูลนี้ได้ นับเป็นโชคดีของหวั่นถิงแล้วศูนย์ประมูลในอนาคตนั้นหวั่นถิงจะกล้ารับความโปรดปรานของคุณอีกครั้งได้อย่างไร ความสามารถของจีชิ่งถังซ่งหว่านถิงจะไม่ชัดเจนได้อย่างไร ครั้งนี้สามารถยืมยาเม็ดฟื้นฟูของเย่เฉินสร้างชื่อให้ตัวเองท่ามกลางมหาเศรษฐีชั้นนำทั่วโลก นับเป็นโชคอันยิ่งใหญ่ที่ซ่งหว่านถิงไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึง และตอนนี้เย่เฉินต้องการดึงกลุ่มซ่งขึ้นเรือสร้างความร่วมมือระยะยาว ยิ่งนับเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวซ่งยิ่งไม่ต้องพูดถึงศูนย์ประมูลใหม่เอี่ยมที่เริ่มต้นลงทุนอย่างน้อยหลายพันล้าน และเย่เฉินยอมให้ตัวเองมีส่วนช่วยเพียง 20% แต่ส่วนใหญ่ศูนย์ประมูลแห่งนี้จะถูกใช้โดยจีชิ่งถัง นี่ยิ่งเป็นการเอาเปรียบเย่เฉินอย่างมาก เธอจะกล้ารับได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าเธอยังคงสับสนเย่เฉินจึงยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจัง หวั่นถิงจริงๆแล้วศูนย์ประมูลไม่ใช่การลงทุนขนาดใหญ่ คุณได้เห็นความนิยมของยาเม็ดฟื้นฟูแล้ว 1 ปีประมูลเม็ด2 เม็ดก็สามารถเก็บเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐจากมหาเศรษฐีชั้นนำเหล่านี้ได้ศูนย์ประมูลแห่งเดียวใช้เงินอย่างมากไม่กี่ร้อยล้านดอลลาร์ก็สร้างเสร็จแล้ว ใช้เงินไม่ถึง1 ใน 4 ส่วนของยาเม็ดฟื้นฟูเลยด้วยซ้ำดังนั้นคุณไม่ต้องเกรงใจฉันมากขนาดนี้ก็ได้ ในอนาคตเราจะมีความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระยะยาว อย่ากังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ซ่งหวั่นถิงพยักหน้าขอบคุณแล้วกล่าวอย่างจริงจัง อาจารย์เย่เมื่อจีชิ่งถังรับผิดชอบการดำเนินงานประจำวันของศูนย์ประมูลรายได้ทั้งหมดจากการดำเนินงานจะถูกส่งไปยังตี้เหากรุ๊ปอย่า เย่เฉินโบกมือ รายได้จากการดำเนินการของคุณก็แบ่งตามอัตราส่วนการลงทุนตามปกติ แต่ถ้าเป็นการใช้งานของจีชิ่งถังเองก็ไม่ต้องรายงานรายได้เมื่อเห็นเช่นนี้ซ่งหวั่นถิงจึงไม่ยืนกรานอีกต่อไป เธอกล่าวด้วยความรักที่เอ่อล้นอยู่ในดวงตาว่า ตกลงอาจารย์เย่หวั่นถิงทราบแล้วเย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจแล้วถามเธอว่าสถานะการลงทะเบียนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซ่งหวั่นถิงรีบพูดอาจารย์เย่ตอนนี้มีคนลงทะเบียนเกือบ700คนแล้วว่าแล้วเธอก็เปิดเอกสารบนแท็บเล็ตยื่นให้เย่เฉินพลางกล่าวด้วยความเคารพอาจารย์เย่ข้อมูลการลงทะเบียนทั้งหมดอยู่ที่นี่เราได้เริ่มตรวจสอบข้อมูลทรัพย์สินที่พวกเขาส่งมาแล้วรอหลังจากกำหนดการลงทะเบียนสิ้นสุดลงเราจะตรวจสอบและจัดเรียงทรัพย์สินของผู้สมัครทั้งหมด200คนแรกที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดจะได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมการประมูล เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นพลิกดูเอกสารการลงทะเบียน ในบรรดา 700 คนที่ลงทะเบียนจนถึงตอนนี้บุคคลที่มั่งคั่งสูงสุดจากข้อมูลที่มีอยู่ก็คือ เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ ปัจจุบันรั้งตำแหน่งมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ 3 ของโลก เย่เฉินกล่าวอย่างสงสัย เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์คนนี้ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินชื่อ ซ่งหวั่นถิงเม้มริมฝีปากหัวเราะ อาจารย์เย่คุณไม่รู้จักเบอร์นาร์ด อาร์โนลด์แต่ภรรยาของคุณควรจะรู้จักจริงเหรอ เย่เฉินถามอย่างไม่เข้าใจ ทำไมถึงพูดแบบนั้น ซ่งหวั่นถิงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เพราะคนคนนี้คือเจ้าพ่อแห่งความหรูหราระดับโลก แบรนด์หรูชั้นนำมากมายในฝรั่งเศสล้วนอยู่ภายใต้ชื่อกลุ่มบริษัทของเขา แบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือหลุยส์วิตตองและยังเป็นที่รู้จักกันในนาม LV บทที่ 3699 ว่าแล้วซ่งหวั่นถิงก็กล่าวเสริมอีกว่า และเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ด้วยการประโคมข่าวว่าตัวเองได้เข้าซื้อกิจการแบรนด์หรูจากฝรั่งเศสและอิตาลีเป็นจำนวนมาก รวมถึงแบรนด์หรูขึ้นชื่ออย่างแอร์เมส เพราะการครอบครองสินค้าฟุ่มเฟือยที่แทบจะเรียกได้ว่าผูกขาด มูลค่าของเขาจึงสูงถึง 170,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อแปลงเป็นหน่วยหยวนแล้วก็มากกว่า 1 ล้านล้านหยวน เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม อย่างนี้นี่เองดูเหมือนว่าชายชราคนนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนของผู้หญิงทั่วโลก ว่าแล้วเย่เฉินก็ดูประวัติของเบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ให้ละเอียดยิ่งขึ้นปรากฏว่าเขาอายุ 70 กว่าปีแล้ว คิดว่าเขาคงเริ่มกังวลเรื่องการมีอายุยืนยาว อันที่จริงตั้งแต่สมัยโบราณบุคคลสำคัญอันดับต้นๆของโลกมักจะเป็นแบบนี้คนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นจนถึงอายุ 20 หรือ 30 ปีเป็นช่วงที่อายุน้อยและไร้สาระ เป็นช่วงโง่เขลาไม่รู้ว่าเวลาล้ำค่ามากแค่ไหนคนในกลุ่มอายุนี้สนใจเพียงปัจจุบันเท่านั้น ไม่สนใจอนาคต นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนเต็มใจขายไตข้างหนึ่งของตัวเอง เพื่อเงินไม่กี่หมื่น หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เพียงเพื่อผลกำไรเล็กๆน้อยๆถึงกับต้องยอมเสี่ยงเสียสละสุขภาพของตัวเอง และเริ่มตั้งแต่อายุ 20-30 ปีจนถึงอายุ 50 หรือ 60 ปีสำหรับคนส่วนใหญ่คือช่วงเวลาวางรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบรรดาเศรษฐีชั้นนำเหล่านั้น ช่วงอายุ 20-30 ปีอันล้ำค่านี้ นับเป็นช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในชีวิตของพวกเขา ทรัพย์สินของมหาเศรษฐีแทบทุกคนล้วนเติบโตขึ้นแบบทวีคูณในช่วงอายุนี้ และเมื่อธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ความมั่งคั่งส่วนบุคคลก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่ออายุมากขึ้นหลังจากประสบความสำเร็จและชราภาพ มหาเศรษฐีเหล่านี้จะเข้าสู่สภาวะทะนุถนอมชีวิตตามธรรมชาติโดยหวังว่าตัวเองจะมีชีวิตยืนยาวขึ้น มีเวลามากยิ่งขึ้นเพื่อเพลิดเพลินกับความสำเร็จอันน่าทึ่งเหล่านี้จากการสร้างสรรค์ของตัวเอง ยิ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ สมัยโบราณ ฮ่องเต้ของหวาเซี่ยทุกคนล้วนใฝ่ฝันถึงการมีอายุยืนยาว ในยุคปัจจุบันมหาเศรษฐีแทบทุกคนต่างก็กระทำความผิดพลาดเช่นเดียวกับฮ่องเต้สมัยโบราณ โดยแอบลงทุนค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลเพื่อค้นหาหนทางสู่ความเป็นอมตะเดวิด ร็อกกี้เฟลเลอร์ ทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์ ใช้เงินไปหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อรับการปลูกถ่ายหัวใจถึง 6 ครั้งและมีอายุยืนยาวถึง 101 ปี นอกจากนี้ยังมีมหาเศรษฐีจำนวนไม่น้อยที่ใช้เงินมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ทุกปีเพื่อฉีดสเต็มเซลล์เพียงเพื่อชะลอความชรา เช่นเดียวกับเฟยเจี้ยนจงที่ลงทุนหลายหมื่นล้านดอลลาร์ในโครงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ และยังมีอีกมากดังนั้นยาเม็ดฟื้นฟูจึงมีเสน่ห์เป็นพิเศษสำหรับมหาเศรษฐีที่อายุเกินกว่า 70 ปี เพียงแค่จ่ายเงินซื้อยาเม็ดฟื้นฟู1เม็ดการลงทุนที่ผลลัพธ์ไร้ความแน่นอนในอดีตเหล่านั้นรวมทั้งการรอคอยอันยาวนานสามารถละเว้นได้โดยสิ้นเชิง แต่เป็นเพราะวัยและความคิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นเจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งอเมซอนมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับแรก และอันดับที่สองอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งเทสลาต่างก็ไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ เย่เฉินไม่แปลกใจกับเรื่องนี้ เพราะทั้งสองคนล้วนแต่อายุไม่มาก เบโซสแก่กว่าแต่อายุยังไม่ถึง 60 ปี และมัสก์ก็เพิ่งจะ 50 กว่าๆเท่านั้น ทั้งคู่ต่างก็อยู่บนจุดสูงสุดของการเป็นผู้ประกอบการ คนช่วงอายุนี้ล้วนแต่คิดจะทำเงินและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สำหรับการมีอายุยืนยาวแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งด่วนเป็นพิเศษ ยิ่งกว่านั้นสองคนนี้เป็นยักษ์ใหญ่แห่งโลกอินเทอร์เน็ต เปรี้ยวจี๊ดและหัวรุนแรงสำหรับสิ่งของอย่างยาเม็ดฟื้นฟู แน่นอนว่าคงเต็มไปด้วยความสงสัยหรือแม้แต่มีทัศนคติในเชิงลบดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูล แต่เย่เฉินรู้สึกว่าหากรออีก10หรือ20ปี พวกเขาสองคนจะรีบไล่ตามยาเม็ดฟื้นฟูอย่างบ้าคลั่งแน่นอน เพราะในความคิดของเขา ไม่มีใครหนีกฎข้อนี้พ้นไปได้